ทางท่านนายกนะครับ ก็อยากจะฝากอะไรกับอาจารย์ผ่านสื่อไปนะครับ สำหรับที่กระสอบแรกที่ได้มาลงในบ้านท่านนายกแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ก็ อยากจะฝาก ทางท่านอาจารย์ช่วยประสานเนาะ
ครับผม
ว่าตรงเนี้ยของดีมันมาแล้วที่แม่ปะที่อำเภอเถินที่ลำปางภาคเหนือของเราอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันมีแล้วถ้าใครสนใจ
ครับ
คุณภาพคงไม่พูดถึงเนาะเพราะอาจารย์เคยพูดให้ฟังหลายรอบแล้ว
อ่า ครับผม
ก็ถ้าสนใจก็เชิญมา ประสานติดต่อทาง คุณหนึ่งได้เลย
อ่า อ่าก็ครับก็หรือว่าโทรปรึกษาอาจารย์ก็คือศูนย์
ครับ
แปด สาม เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่อ่าแล้วก็มาที่คุณหนึ่งเกษตรกล้วยๆ
ศูนย์หกสามสี่ห้าสองแปดเก้าสี่หนึ่ง
ครับ อ่าก็มาที่นายกได้เลย
ศูนย์ แปด เก้าห้า
ครับ
ห้า หก แปด เจ็ด แปด สาม ที่เถิน
อ่า ที่เถินเลยมาที่เถินเลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยอยู่ที่ที่พิกัดที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับวันนี้
ว่าปุ๋ยมันไม่หมด ไม่มีอยู่มัน จะมีปุ๋ย
เกษตรกล้วยมานะครับอัปเดต
อบฟอสฟอรัสอย่างที่ผมบอก
อินทรีย์เคมีสูตรอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ ในการ
คือฟอสฟอรัสมันหางานไม่ได้
ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้มาถึงภาคเหนือตอนกลางนะครับ
ต้องฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสมันโดนย่อย
ก็คือที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ หมู่ที่หนึ่งนะครับ หมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ปะนะครับ
เขาไปบอกว่าโอ้ยอาจารย์จะมาอบรม
วันนี้
นี่เด้อ
เราจะ
ภาคเหนือมาตรงนี้เด้อ
มากระจาย
มาถามหานายก
สารปรับปรุงดินให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ว่า
สวนผมถ้านับมาหลายๆสักสี่ห้าสิบนะ
นะครับ วันนี้ก็มาในสวนส้มโอนะครับ นะ
ไปสวนตอนนี้ผมลุงได้เลย
อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับ
นั่งเป็นร้อยก็ได้
เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้เลยนะครับผม
สี่ห้าสิบได้สบายเลย
เอาที่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายก
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอออ่า
ครับ ก็อันนี้เรามาถึงพิกัดที่หมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางก็เป็นพื้นที่ของบ้านนายกณรงค์อินตพันธ์เกษตรกล้วยแนะนำให้เลยนะครับผมอ่าก็
อ่า
เป็นลุงเกษตรของเกษตรกล้วยๆเองนะครับ วันนี้อาจารย์บุกมาถึงแดนลำปางนะครับ เพื่ออะไรนั้นเดี๋ยวมาถามจากอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมอีกทีหนึ่งครับผม
อ่ะวันนี้ก็นำสารปรับปรุงดินอินทรีย์วัตถุเนาะ
ครับผม
เข้ามาคือภาคเหนือก็ถามกันเยอะว่าที่ไหนมีวางจำหน่าย
ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าอ่าวันนี้ก็มาที่เถินละ
อ่าฮะ
อ่าในส่วนที่อยู่แถวแพร่แถวน่านอ่าลำพูนเชียงใหม่หรือเขตใกล้เคียงครับคือต้องการนำไปใช้ก่อนแต่ในอนาคตก็จะไปทุกที่แต่เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงการบริหารจัดการก่อนเบื้องต้น
ครับ ครับ
กับว่าไม่ต้องไปหาอาจารย์ที่ท่าหลวงลพบุรี
ครับ
กับอย่างที่เคยชี้แจงเสมอว่าที่นี่ก็ในอนาคตก็ต้องเป็นศูนย์เรียนรู้เนาะท่านนายกเอออ่าในอนาคตที่ผมเคยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดอบรมอะไรต่างๆที่ผมเคยบอกว่าผมจะที่เถินนี่แหละจะเป็นศูนย์เรียนรู้ที่หนึ่ง
ครับครับครับ
ครับ
เพราะว่าที่นี้มีความพร้อมในเรื่องสถานที่ในเรื่องหลายๆอย่างด้วย
ครับ
อ่าก็ขอความอนุเคราะห์ท่านนายกเลยแหละท่านนายกก็ยินดีแล้ว
ครับ
<laughs> เต็มที่เลย
เออเอออ่าครับ
ครับผม ดินแดนส้มเกี้ยงหวานฉ่ำกะหล่ำหัวใหญ่แล้วครับผมแล้วก็ผักกาดจ้อนลือไกลนะครับมาที่นี่เลยครับแม่ปะเนี่ยครับวันนี้ก็ได้เห็นสารปรับปรุงดินที่อาจารย์พจน์
เออ ครับ เออ ครับ
อ่าทยอยมาให้วันนี้เท่าไหร่อาจารย์ล็อตแรกนี่ครับ
นะ อ่ะล็อตแรกเอามาสี่ตัน กับสี่ตันก็ ก็มีกลุ่มๆที่อ่าโทรมาถามแล้วเนาะก็น่าจะไม่เกินวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็น่าจะไปแล้วมั้ง
ครับ
ผมว่าเพราะว่าเริ่มวันนี้ก็โทรเข้ามาแล้วสามสี่ท่าน
ครับผม
ว่าอยากได้จะเข้ามาเอาแต่ว่าเดี๋ยวให้ลงเสร็จก่อน
ให้ลงเสร็จก่อน
ให้ลงเสร็จก่อนถึงจะเริ่มบอกว่าอ่ะมาแล้ว
ก็
<laughs> ตอนนี้กำลังให้พี่ให้น้องเขาดำเนินการอยู่ครับอันนี้
อ่า ให้น้องๆช่วยกันอ่าพี่ๆน้องๆช่วยกันยกลงก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ท่านนายกมีความพร้อมยังไงครับ ที่จะมากระจายสารปรับปรุงดินให้กับพ่อแม่พี่น้องโซนภาคเหนือ
ก็พร้อมเสมอเพราะเห็นคุณค่าของปุ๋ยที่ท่านอาจารย์คุยให้ฟังแล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรทางภาคเหนือได้ดี เพราะว่าที่นี่พร้อมที่จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของเกษตร
นะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ของตำบลอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อืม
แต่แต่ยังขาดยังขาดองค์ความรู้ที่มันหลากหลาย
ครับถ้า
อ่า
เพราะว่า
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้เอา
อ่าครับ ครับคือคือ
ตอนนี้ท่านนายกยกให้อาจารย์แล้วครับตอนนี้
อ่าก็คืออย่างอย่างอย่างที่บอกนะว่าทุกคนก็มีความรู้หมดแหละ
ครับ ครับ
ว่าความรู้อันนี้มันไปยังไงยังไงแต่ไอ้ที่มันจะไปสุดสุดเนี่ยมันคืออะไร
ครับ อืม
นายกก็ทำสวนมีปุ๋ยป
คุรับ
๋ยกับพาชาวบ้านทำแต่ทำไมมันทำแล้วมันไปต่อไม่ได้
ฮะ อ่า
เนี่ยตรงนี้แหละเพราะว่าหนึ่งแต่ละท่านที่รวมกลุ่มกันเนี่ยก็อยู่ในสายที่ว่าอยากเขาเรียกว่าสายสุขภาพเนาะอ่าก็คืออยากทำปุ๋ยอินทรีย์กัน
ครับ ครับ
ที่ผมย้ำเสมอว่าเราทำปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวเนี่ยเราไปไม่รอดใช่ไหมคือก็เหมือนปุ๋ยชีวภาพทำเองกินเองใช้เองอะได้แต่ตอนนี้ทำปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยที่เราเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ใส่ใส่เนี่ยมันก็ไปไม่รอดใช่ไหมถ้ามันรอดเนี่ยมันไม่มีคนจนถูกไหมเพราะพวกคนเนี่ยบอกคือบอกอุดเงินผมเห็นไปบ้านไหนกระสอบปุ๋ยเต็ม
ใช่ใช่ อืม <laughs> ครับ เออ
แต่ทำอย่างไรเนี่ยปุ๋ยเนี่ยมันจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและมันทำให้เราลดต้นทุนได้
ค่ะ
เราก็ต้องเอาสองตัวเนี่ยมาบวก
เอ้าแปลว่าปุ๋ยไม่ดีเหรออาจารย์
อืม
มันดีทุกตัว
อ๋อปุ๋ยก็ดีอยู่แล้ว
มันดีเกินร้อยมันดีมากกว่าร้อยไม่งั้นเขาไม่ทำปุ๋ยออกมา
อ๋อ
แต่ทำอย่างไรมันจะดีเกินแบบมหาศาลน่ะ
ก็คือเอาร้อยนั่นมาใช้เหรอครับ
เอาร้อยนี้มาเอาร้อยนี้มา
อ่าอ่า
อ่าแล้วแล้วทุกวันนี้พี่น้องเกษตรกรซื้อร้อยเอาไปใช้ได้เท่าไหร่ครับ
ซื้อ เอาก็ผมบอกว่าซื้อร้อยถามว่าเอาไปใช้อยู่ประมาณสักสองบาท
อืม
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
แล้วอีก
อันนี้อันนี้มันเป็นงานวิจัยโลกเลยนะ
อ่า
ที่ปุ๋ยเคมีที่เราซื้อมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดีแต่ว่ามันจะมีกระบวนการว่าทำอย่างไรถึงจะได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ร้อย
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์ไม่พอซื้อ เอ็ม ร้อยให้ร้อยห้าสิบมันจะต้องเกินร้อยดิ
อ่า
ในในแนวไหนบ้างครับเกินครับ
ที่ อ่ามันเกินร้อยก็คือมันต้องใช้พอดอ
อืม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 
พอดอมันอยู่ที่ไหน
กรมพัฒนาที่ดิน
เห็นไหม
อ่า
กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาสรรหาของดีๆมาให้เกษตรกรแล้ว
ครับ
แต่ขบวนการที่จะไปย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีทุกอย่างพอดอเนี่ยเรามองไม่เห็นเพราะว่ามันเป็นจุลินทรีย์
อ่าฮะ
แต่ตัวนี้มันทำงานยังไงเราก็มองไม่เห็น
อ่าฮะ
แต่ปีนี้มันทำไปอย่างนี้ปีนี้มันทำไปอย่างนี้ถ้าเราหมักมองนานนานนานขึ้นมันถึงจะไปตอบโจทย์ในต้นพืชในต้นทุกอย่างของเราไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมันเป็นอะไรใช่ไหมผมเคยถามหลายๆท่านว่าพอดอมันอยู่ในถ้ำมีไหมถ้ำค้างคาว
อืม อื
ใครเป็นคนเอาฟอสฟอรัสไปใส่ให้มัน
ขี้ค้างคาวเนี่ยอาจารย์นะ
ขี้ค้างคาวที่มันขี้ในถ้ำอ่าที่นี่มันเป็นป่าเขามันก็มีถ้ำค้างคาวที่เรายังไม่เคยไปเจอเนี่ยสมมติว่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆปีเนี่ย ค่าฟอสฟอรัสของมันมัน สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ บางที่ก็ สิบสองถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าถ้ำนั้นน่ะมันอยู่มากี่ปี
อ๋อ
อืม
เห็นไหม
ครับ
ทางกรมวิชาการหรือทางหลายๆท่านที่เอาตรงนั้นไปตรวจเขาก็เห็นว่าตัว P มันพุ่งมากเลย
อืม
สิบถึงสิบห้า สิบสองถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวแล้วแต่ถ้ำเนาะว่าว่ามันอายุยาวเท่าไหร่ ตัว P เนี่ยพืชมันไม่ได้กินเยอะ มันกินอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ
อ๋อ
คือมันเป็นปูน เห็นไหม
ครับ
ฟอสฟอรัสที่อยู่ในถ้ำมันคือปูน
ครับ
ไม่มีใครหรอกเอาฟอสฟอรัสไปใส่มันแต่เรื่องมันขี้ค้างคาวเนี่ยมันมีความเค็ม มันมีหลายๆอย่างที่มันกินมาแล้วมันถ่ายมูลออกมามันก็ไปกัดหินกัดปูนแต่มันกัดมาร้อยปี
ครับ ครับ
มันก็กินแล้วก็ย่อยมันก็กินแล้วก็ย่อย
เท่ากับว่ามันสะสมอยู่ในถ้ำอยู่นั้นนะครับ
อยู่ในถ้ำ
มันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มาจากขี้ค้างคาวเลยอาจารย์
ไม่ตัวขี้ค้างคาวแมลงกินพืช สมมติว่าค้างคาวไปกินพืชไปกินเนี่ยไปกินส้มโอมาเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
ส้มโอมันก็จะได้โพแทสเซียมสูงเพราะว่ามันเป็นหมากเป็นผล
ครับ ครับ
พวกนี้เวลาไปใส่ปุ๊บมันก็ไปบำรุงหมากบำรุงผลแต่ค้างคาวที่กินแมลงมันก็จะได้แคลเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมมันคือกลุ่มที่สร้างผนังเซลล์กลุ่มที่สร้างรากเห็นไหมมันมีฟอสฟอรัสที่อยู่ในหินมันสร้างรากถ้าเอากลุ่มที่เป็นแมลงมากินปุ๊บเนี่ยมันก็ไปช่วยระบบรากให้แข็งแรงเห็นไหมเวลาเอาขี้ค้างคาวไปใส่อะไรแต่ต้นพืชมันจะเขียวรากมันจะแข็งแรงก็ดูที่ว่าตัวนั้นมันกินอะไรมา
อืม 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 ครับ
ถ้ามันกินเกี่ยวกับหมากผลมามันก็ได้โพแทสเซียม
ครับ
ก็เหมือนเราอะเรากินไก่เราก็ได้โปรตีน
ครับ
พืชจะกินโปรตีนจากเราก็ต้องกินในลักษณะของมูล
อืม
มันก็จะได้เป็นพวกอ่าเขาเรียกอะไรไอ อะไรนะไอกรดอะมิโนเป็นพวกนั้นเป็นอะมิโนโปรตีนอ่ะเอาเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยมันจะเป็นโปรตีนเป็นหลัก
ครับ แปลว่า
ถ้า ถ้าเกี่ยวกับพืชมันก็จะเป็นโพแทสเซียมเป็นหลัก
อา อาหารของคนก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อถ่ายมูลออกมามันก็แปรรูปให้กับ
กับ พืช
พืชอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็เรากินไก่เรากินไก่เป็นตัวสมมุติว่าไก่ย่างเราก็กัดฉีกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบคนเรากินได้เพราะมีระบบย่อยที่ปากก็คือระบบจะย่อยสลายการคือทำมันกินลงแต่พืชมันไม่สามารถกินไก่เป็นตัวได้เลยเอาไก่ย่างมาวางไว้ตรงนี้เป็นปีมันก็อยู่เป็นปีใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะมาเคี้ยวกินกับเราได้ใช่ไหมฉะนั้นจะกินให้มันกินกับเราได้ก็คือถ่ายมูลให้มัน
อืม
อ่าเรามาขุดหลุมฝังตรงนี้เนี่ยเอาน้ำใส่เข้าไปสิอันนั้นมันได้กินไก่กับเราในรูปของกรดอะมิโนก็คือเป็นกลุ่มโปรตีนที่มีการย่อยสลายแล้วมันจะไปเป็นช่วงก็เหมือนเนี่ยน้ำตาลอยู่ในถ้วยเนี่ย เขาเรียกน้ำตาลเป็นเม็ดๆ
ครับ
ใส่น้ำเข้าไปเพื่อไปเคี่ยวเขาก็เรียกน้ำเชื่อม
แล้วมันเกี่ยวข้องกับสารปรับปรุงดินที่อาจารย์ขนลงขนลงนี่อย่างไรบ้างครับ
อ่า ก็กลุ่มนี้มันคือกลุ่มย่อยสลายที่ละเอียดแล้ว
ครับ อืม
ที่ไปอยู่ในรูปของอ่าถ้าเป็นโปรตีนก็เป็นรูปในรูปของกรดอะมิโนไปแล้วเอออย่างน้ำหมักปลาเนาะค
ครับ ครับ
ือน้ำหมักปลาเนี่ยเวลาเรามาใส่ในถังเนี่ยมันเป็นตัวปลา
ครับ
อ่าท่านนายกก็หมักเนี่ยเห็นไหมพอเราหมักทิ้งไว้สองปีสามปีมันก็เหลือแต่น้ำก็กลายเป็นน้ำปลาที่เรากินกันนี่แหละเออ
ครับ
ในนี้มันมันก็รูปของปลาที่แปรรูปออกมาเป็นในรูปของกรดอะมิโนไปแล้วเป็นเป็นลักษณะของพืชที่จะต้องดูดซับกินได้แล้วแต่ตัวนี้กรดอะมิโนในในในน้ำปลาเนี่ยเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ย พืชมันก็ยังกินไม่ได้
อ่ายังไม่ได้อีก
ยังไม่ได้อีก
ต้องมีอีกขั้นตอนหนึ่งเลยครับ
ก็จุลินทรีย์มันกินไว้ในท้องมัน ก็มันจะขึ้นไปหาใบได้มันจะขึ้นไปได้ไงมันไม่มีชีวิต
อ๋อ อ๋
เห็นไหมมันจะมีชีวิตกรณีเดียวคือจุลินทรีย์กินเข้าไปแล้วจุลินทรีย์มันสามารถไปได้ทุกที่
แล้ว อ๋อก็แต่แปลว่าอาหารที่พืชจะ
กิน
กินได้เนี่ยก็ต้องพึ่งจุลินทรีย์
จุลินทรีย์มันอยู่ที่ไหน
มันอยู่ไหนล่ะอาจารย์
เอามันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ในนี่
ในนี่ในนี่อาจารย์ไปเอามาจากไหน
พอดอยป่ะอาจารย์
พอดอมันอยู่ที่ไหนตัวนี้
อ๋อ กรมพัฒนาที่ดิน
ก็นั่นไง
อ๋อก็ต้องวกไปหากรมพัฒนาที่ดินอาจารย์
เราเนี่ยไม่ได้มีความรู้ที่จะสร้างพอดอได้คนที่เขาสร้างพอดอคือกรมกระทรวงหน่วยงานราชการทั้งนั้นเราไม่สามารถทำเองได้หรอกครับถึงเราจะทำเองเราก็ไปเก็บตามธรรมชาติอย่างที่อาจารย์พาไปเก็บ
อ๋อ อ่า
แต่ว่าเกษตรกรล่ะไม่ได้มีความรู้อย่างอาจารย์
ครับ
มันก็ต้องไปเอาที่กรมพัฒนาที่ดินหรือที่เกษตรอำเภอเห็นไหม
อืม
เวลาหมักพอดอมันพอดอมันมีตั้งสิบห้าพอดอพอดอแรกก็เป็นพวกเวลาใบไม้ใบใหญ่ๆเขาให้มากองกองแล้วเอาพอดอใส่น้ำไปราดใช่ไหมเออแล้วก็ทิ้งกองไว้พอดอสองก็เป็นกลุ่มย่อยสลายพวกปูพวกปลาอะไรก็ว่ากันไปจนถึงพอดอสิบห้าที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้เวลาหมักเขาก็ให้หมักแยกถังไปอันนี้ก็ทำถูกต้องวิธีการที่เขาสอนมานะถูกหมดแหละครับ แต่เวลาจะใช้งานที่อาจารย์บอกว่าทำไมอาจารย์ต้องเอามารวมกันเพื่อให้มันใช้งานได้ง่ายขึ้น
อืม
เราก็ทำให้มันเป็นนาโนก็คือทำให้มันถูกเขาเรียกว่าให้มันให้มันรวมตัวจนแทบจะว่ามันไปไม่เป็นอ่ะ
ก็คือทุกอย่างทุกสิบห้าพอดอมารวมเป็นนาโน
อ่ะ มามารวมในถุงเดียวกันก่อน
ให้มันอ่า
อ่ามาในขวดเดียวกันในถังเดียวกันก่อนแต่มันมีขบวนการซึ่งเกษตรกรอาจจะต้องใช้เวลาเพราะมันไม่ได้ทำปีเดียวเสร็จดิเออผมเองก็ใช้เวลาตั้งเป็นสิบสิบปี
ครับ อ่า อ๋อ
<laughs> เห็นไหมกว่าจะได้เป็นวุ้นแต่ละถังขึ้นมาเห็นไหมตั้งแต่พอดอหนึ่งก็ต้องทำเป็นวุ้นอ่าพอไออย่างเอาง่ายๆพวกไตโคโดมาเนี่ยเวลาเขาทำเขาก็จะทำเป็นข้าวสุกข้าวแห้งใช่ไหม
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ต้องเอามาทำเป็นวุ้น
อ่า
ทำเป็นวุ้นมันทำยังไงมันมีกระบวนการไอ้ตรงนี้อาจารย์ก็จะทยอยสอนอยู่ใน
กว่าจะเป็นราก
YouTube เรื่อยๆว่าจะทำจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นวุ้นได้ยังไงสังเคราะห์แสงจะทำเป็นวุ้นได้ยังไง
ครับ ครับ
ไตโคโดมาจะทำเป็นวุ้นได้อย่างไรบิวเรียเมทาเลเซียมบีทีเนี่ยจะทำเป็นวุ้นได้อย่างไรอาจารย์ก็จะสอนไปเรื่อย
จากพวกนี้กลับมากลายมาเป็นจากกลุ่มเป็นเชื้อราเขียวอย่างอย่างไตรโคเดอร์มา
ครับอ่า ครับ
แล้วมาเป็นวุ้นเนี่ย
อ่า
ขั้นตอนอีก โดยจะใช้เวลานานใช่ไหมอาจารย์
มันก็มันก็ใช้เวลานาน
แปลว่ามันต้องเป็นความสามารถเฉพาะ
มันมันมันก็ต้องใช้ใช้ประสบการณ์ในการทำงานเราไม่มีห้องแลบเด้
อืม ครับ
เราต้องใช้ความเป็นจริงในการทำงาน
ครับ
เราเอาอะไรไปกระตุ้นมัน
ครับ
เออพอมันกระตุ้นปุ๊บถ้ามันได้ครบสิบห้าพอดอแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เห็นไหม มันมาอยู่ในเนื้อปุ๋ย
อ่า
เออใส่ปอละ
มันทำงานได้ทุกตัว
ครับ
เพราะว่าแต่ละตัวทำงานคนละหน้าที่ เห็นไหม
เนี่ยมันสองแถวอ่ะเออเห็นแถวเดียวน่าจะพอเนาะ
เออ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของจุลินทรีย์
เออ
ที่จะทำการย่อยสลายทุกเราให้ให้ให้เราได้ได้
อืม
พักแอลก่อนก็ได้นะ
ปุ๋ยที่มีคุณภาพ
ครับ
ได้อินทรีย์วัตถุที่มีคุณภาพก็อย่างที่อาจารย์เคยพูดเสมอเนี่ยในนี้
ครับ
ลุงพักแอลก่อนลุง
อาจารย์ในนี้มีอะไรมั่งตัวหลักตัวอินทรีย์วัตถุก็จะเป็นมูลไก่ไข่
ทำทำไมถึงพี่น้องใช้ได้ใช้ดี คนเดิมๆ
เออ
โทรมาสั่ง ก็แปลว่า เขาตอบโจทย์
มันตอบโจทย์ เออ
อ๋อ
ผมจำได้ว่า
ครับ
บางคนเนี่ย
ลองไปทุกไปไปทุกลองลอง
สั่งซื้อน้ำหมักกับผมเนี่ยน่าจะรอบที่สิบห้ายี่สิบแล้ว
เขาลองปัญหาไปลองลองเป็นให้ก็ได้
ครับ อืม
หมดแล้วก็สั่งซื้อหมดแล้วก็สั่งซื้อใช่
ว่า
อืมครับ
อ่าให้อื่นมันต้องใส่
ไหมเพราะว่า เขาบอกว่าแค่เอา
ครับ
ลองไปสักมองหนึ่งเนี่ยนะ
น้ำหมักไปฉีดมันสำปะหลังเขาก็รุ่นนี้แล้วแต่บาง
แต่แต่บอกว่า
ใช่ครับ
ปีเขาเอาทั้งปุ๋ยทั้งอะไรอัดเข้าไปแล้ว
เขาเขาเฮานะ ถ้า
ครับ
ยังได้หัวเท่าด้ามจอบด้ามเสียมเอง
สมมติเขาที่เขาทำมามันได้สัก ร้อยเม็ดในงวงนะ
ครับ
เพราะอย่างที่บอกว่าปุ๋ยเคมีที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันดี
ของได้สักอย่างนี้มันจะได้ประมาณร้อยสามสิบเม็ด
ดีมากเลยยังผมยังย้ำเสมอว่าขอบคุณบริษัทปุ๋ยเคมีเลยนะ
งวงหนึ่งนะ
ครับ
ที่
นับเม็ดไปกันเลย
ทำตรงนี้มาให้เกษตรกรได้ใช้
วันนี้นะครับพี่น้องทางภาคเหนือ
ครับ
ที่รอคอยหลังรวมทั้งทีมงานของท่านนายก
ครับ อ่า
ณรงค์นะที่อยู่ตำบลแม่ปะนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็บางชุดที่มาได้ชุดก่อนก็ได้ลองใส่ข้าวในในบางพื้นที่แล้วเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะไปติดตามเนาะว่า
ครับ ครับ ครับ
สารปรับปรุงดินเอาไปใส่แปลงข้าวนะครับได้พ่นน้ำหมักหลักหมื่น
อ่า ครับ
สูตรหนึ่งไปแล้วอ่าสูตรสองก็เดี๋ยวอีกช่วงตั้งท้องตั้งครรภ์ใช่ไหม
ครับ อ่า
นะค่อยได้เพิ่มสูตรสอง
ครับ
รวมถึงส้มเกี้ยงส้มโอในดินแดนแม่ป่าดอยช่วงเออดินแดนแม่ตำบลแม่ป่าแล้วเนี่ยเป็นแหล่งที่ขึ้นชื่อในอำเภอเถินเนาะนายกเนาะ
อ่า
ส้มเกลี้ยงนะครับ
ส้มเกลี้ยง
ส้มเกี้ยงนะครับ ถ้าเราใช้แล้วมันจะมีความแตกต่างยังไงพี่น้องที่รอคอยอยู่นะครับ ก็คงได้ใช้แน่เร็ววัน แล้วมีแนวทางหรือวิธีการทำแบบไหนนะครับ พี่น้องจะได้
เห็น
ให้เออเห็นผล
เห็นเห็นผล
อย่าง
อ่ะก็อย่างที่ผมบอกวันนั้นว่าคุยกับนายก
ครับ
นายกบอกว่ามีส้มเกลี้ยงมีส้มโอใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยส้มเช้งทั้งนั้นเลยเนี่ยหลังอ่ะอ่า
อ่ะ การนั่นแหละก็เลยบอกว่า คือตอนนี้ของมันยังไม่มา
อืมอืม
อือฮึ
ตอนนี้พอมันมาปุ๊บผมก็จะให้ใส่ แล้วก็ให้อ่าศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันว่าใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วปุ๊บอ่าช่วงนี้มันได้กินน้ำแล้วก็ฉีดทางใบไปปุ๊บ
อืม
ให้ดูว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรก่อน
เปรียบเทียบ
ให้เปรียบเทียบว่าใส่ไปสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน
ครับ
เพราะว่าเราจะมีการมาติดตาม ว่านี่นะใส่ไปรอบนี้รอบที่หนึ่งผ่านมาสี่สิบห้าวันคืออะไร
อ่า ครับ
ผ่านมาสามเดือนคืออะไร ผ่านมาสี่เดือนห้าเดือนคืออะไร เราก็มาสรุปด้วยกันว่ามันดีขึ้นไหม
ครับ
ถ้ามันดีขึ้นเราก็ควรจะเขาเรียกว่าเข้าขบวนการเต็มรูปแบบ
ครับ
ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็โยนทิ้ง
อ่า
โยนทิ้งนี่ให้ในสวนนั่นแหละง่ายๆใช่ไหมแต่ส่วนมากที่เอาไปให้นี่ก็โยนทิ้งทุกคน
เออ เออครับผม อ่า
โยนทิ้งใส่ไหนใส่ต้นไม้
ใส่ต้นต้นไม้ แล้วกลับมาเอาอีก
แล้วก็มาเอาอีก
เอาไปทิ้งอีก
เอาไปทิ้งอีก
เนี่ยนะครับ
เห็นไหมคือคือคือโยนทิ้งแล้วมาเอาอีกเนี่ยโอเคละถ้าโยนทิ้งไม่มาเอานี่ไม่โอเคละเห็นไหม
ครับ ครับ
โดยหลักๆก็คืออย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนทุกอย่างที่ที่เข้ากระบวนการในการทำงาน
ครับ
อาจารย์ปกติปุ๋ยนี่ ไม่มีใครใครใครผมอยู่โรงงานเนี่ยไม่ให้ใครทำนะ อาจารย์มานี่เห็นก็จริงนะพอไปถึงโรงงานปุ๊บผมก็ต้องไปปรุงเองตลอดทั้งน้ำหมักทั้งอะไรทุกอย่าง
อ๋อ
คือตอนนี้ยังปล่อยมือไม่ได้ ที่ปล่อยมือไม่ได้เพราะว่าไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันสิบยี่สิบปี มันพลาดแค่จุดใดจุดหนึ่งเพื่อมันจะมีปัญหา
อืม
ธาตุอาหารมันไม่ได้กินตัวเดียว นายกกินไก่อย่างเดียวไหม
ไม่
กินผักกินหญ้าไหม
อ่า
มันกินทุกอย่างไงธาตุอาหารสิบหกหลักเนี่ยเราต้องกินให้ครบนะ
ครับ
ตอนนี้มันมีมันมีเสริมอีก
ครับ
สามขวดตอนเย็นหันหน้าชนกันก็มี
อ่า
ขาวล้วนๆก็ยังมีเห็นไหม
โอ้ย เออใน ในป่าในเขาใช่ไหม
ในป่าข้างในก็ขนลงมาเห็นไหมเพราะว่าอะไรทุกวัน
ทำไมต้องกินอาจารย์กินแล้วมันมีประโยชน์ไหม
เอา ถ้ากินน้อยก็ประโยชน์งามแล้วเออ
อ่าประโยชน์งาม
ลงไปสองเป๊กยังไงโอ้ยเหนื่อยไหมเอาข้าวเป็นหมอได้ป่ะเนี่ยถ้าเกิดไปกินขวดปุ๊บป่ะเนี่ยไอ้ข้าวไว้ข้างหลังมันหลับก่อน
อ่าใช่ครับผม ครับ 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 อ่า ครับผม
ประมาณนี้เนี่ยคือหลักๆก็คือว่ามันเป็นการประยุกต์
ครับ ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยบางคนเขาบอกว่าบดีใช่ไหม
ครับ
เออก็เหมือนพันธะพระท่านบอกนั่นแหละไอ้ไรเหล้าก็บดี
ครับ
ยาสูบก็บดี
ครับ
ฟังเอาตัวสุดท้าย ทุกอย่างเป็นล้วนที่ดีอะไรบ้าๆไป
อ่า
ใช่ไหมแต่มันดีพอดีมันมันก็ต้องไปสรุปเอาตรงนั้นอ่ะอย่างที่นี่ก็อย่างที่บอกว่าอีกหน่อยมันมีครบทุกตัวทางเขตภาคเหนือเนาะไม่ว่าจะเป็นเขตใกล้เคียงลำปางลำพูนเชียงใหม่น่านแพร่แถวนี้คือถ้ามาได้ที่นี่ก็จะใกล้ขึ้น
ครับ
ก็ดีกว่าไปหาอาจารย์ที่ท่าหลวง
ครับ
อ่าแล้วก็เราจะมาติดตามอยู่เรื่อยๆอ่าไม่ว่าจะเป็นอะไรมะพร้าวส้มเกลี้ยงส้มเช้งอ่าอะไรต่างๆทั้งข้าวพืชผักทุกอย่างพอที่นี่ก็เริ่มเริ่มทำ
พืชผักครับผม
step หนึ่งมาแล้วเนี่ย
ครับผม
วันนี้น่าจะถึง step สามแล้วมั้ง
ครับผมก็มีมีครับ step สาม
เออครับผม ครับเพราะว่าเริ่มจากเดี๋ยวไปไปดูข้าวว่าข้าวที่ใส่พวกนี้ไปเป็นยังไง
ครับ
ครับประมาณนี้ครับผม
ก็ทางท่านนายกนะครับ ก็อยากจะฝากอะไรกับอาจารย์ผ่านสื่อไปนะครับสำหรับที่กระสอบแรกที่ได้มาลงในบ้านท่านนายกแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ก็ อยากจะฝาก ทางท่านอาจารย์ช่วยประสานเนาะ
ครับผม
ว่าตรงเนี้ยของดีมันมาแล้วที่แม่ปะที่อำเภอเถินที่ลำปางภาคเหนือของเราอ่ะ
ครับผม ครับผม
มันมีแล้วถ้าใครสนใจ
ครับ
คุณภาพคงไม่พูดถึงเนาะเพราะอาจารย์เคยพูดให้ฟังหลายรอบแล้ว
อ่า ครับผม
ครับ
ก็ถ้าสนใจก็เชิญมา ประสานติดต่อทาง คุณหนึ่งได้เลย
อ่า อ่าก็ครับก็หรือว่าโทรปรึกษาอาจารย์ก็คือศูนย์
ครับ
แปด สาม เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สี่อ่าแล้วก็มาที่คุณหนึ่งเกษตรกล้วยๆ
ศูนย์หกสามสี่ห้าสอง
ครับ
แปดเก้าสี่หนึ่ง
อ่าก็มาที่นายกได้เลยอ่า
ศูนย์ แปด เก้าห้า
ครับ
ห้า หก แปด เจ็ด แปด สาม ที่เถิน
อ่า ที่เถินเลยมาที่เถินเลย
ครับ
ครับผม
ก็อันนี้วันนี้นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ เรามาเตรียมให้กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับสารปรับปรุงดินของสูตรอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม
ครับ
ส่วนน้ำหมักหลักหมื่นทั้งสี่สูตรนะครับ
ครับ
ก็ต้องติดต่อทางอาจารย์ทางเกษตรกล้วยๆไปก่อน
แล้วก็เกษตรกล้วยอ่า
หรือว่าจะฝากเรื่องมาจากท่านนายกก็ได้ เพราะว่าเรายังไม่มีสต็อกไว้ที่นี่นะครับผม
ครับ ครับ คือคือของบางอย่างอย่างที่อาจารย์ย้ำเสมอคือส่วนมากตอนนี้ก็คือมันเป็นวุ้นอยู่
ครับ
อาจารย์ต้องนำมาตีมาตีมากรองเข้ากระบวนการจริงๆส่งได้เลยไหมมันส่งได้เลยเพียงแต่ว่า
ครับ
ส่วนมากแล้วเวลาถ้าทำเสร็จส่งเลยเนี่ยอาอาจารย์ยังไม่แนะนำอาจารย์จะปล่อยให้มันเซตตัวสักหน่อยพอเซตตัวสักหน่อยแล้วก็นำเอาแบบสดๆอ่ะ
ครับ
ไปออกจากนี่ปุ๊บเสร็จปุ๊บส่งปุ๊บได้ใช้ปุ๊บ
อ๋อ
<laughs> ซึ่งจะมีมีคลิปอยู่เรื่อยๆว่าอ่าตอนนี้ถึงไหนถึงไหนขั้นตอนกระบวนการอันนี้ก็ฝากทุกท่าน
ครับ ครับ
ที่ที่เข้ามาอยู่ในงานของเกษตรผสมผสาน
ครับ
คือเราเราเน้นเสมอว่าเราทำเกษตรผสมผสานเพื่อต้องการเพิ่มพูนผลผลิต
ครับ
ถ้าเราไปตัวเดียวมันเพิ่มผลผลิตไม่ได้อย่างที่ผมย้ำเสมอครับอันนี้ก็ฝากให้อ่าเกษตรกรทุกท่านที่อยู่ในแนวทางเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
อ่าก็ฝากไว้ที่บ้านแม่ปะดอย
บ้านแม่ปะหลวง
บ้านแม่ปะหลวงอ่า
พอดีแม่ปะดอยต้องช่วงนี้ต้องอพยพเพราะว่า
<laughs> น้ำ
ฤดูน้ำหลากครับต้องย้ายจากแม่ปะดอยที่บ้าน
<laughs> มาอยู่มาบ้านป่าหลวง
มาอยู่บ้านป่าหลวงสูงนิดนิดนึงครับ
หลวง เอออ่าโอเค
ครับผม
ก็ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางอ่าก็ก็ฝากไว้เนาะ
ครับ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องสำหรับที่จะมาเอานะเกษตรก็จะปักหมุดไว้ท้ายคลิปแล้วก็เบอร์ก็ขึ้น
ครับ
เมื่อกี้แล้ว
ให้ให้ ครับ
นะครับ
อ่า
อ่า
ก็ก็วันนี้ก็เอาเอาแค่หอมปากหอมคออ่าประมาณนี้
ครับกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในคลิปใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ
วันนี้ที่พิกัด
อ่า
อินทรีย์เคมีนะครับที่หมู่หนึ่งตำบลแม่ปะอำเภอเด่น
ไม่เคยขาด จะท่วมมา ขนหนีน้ำนะ
จะโตแล้วนะมีมีสารปรับปรุงดินมานะน้ำหมักหลังมือแล้วนะลูกเล็กงี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวถ้าใกล้ปุ๋ยเนี่ยต้องเอาเป็น
เออ
ต้นสาธิตแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
เตรียมพื้นที่แล้วเตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่ละ
เออครับผม
ทุกอย่าง